ซึ่งเซลล์ตัวนี้เนี่ยทางการแพทย์ที่ผมทำปัจจุบันนี้นะครับผมจะเอาเลือดคนไข้มาปั่น พอมาปั่นเสร็จแยกออกเอาเลือดแดงไม่เอาเอาน้ำไม่เอาเอาตรงรอยต่อเนี่ยตรงนี้จะเป็นเซลล์ที่มีความยาวโครโมโซมประมาณ 9,000 ใช่ไหมตรงนี้นะครับเอามาฉีดเอา Stem เซลล์จากตัวเองมาฉีดให้เราเองนะครับ ซึ่งคลินิกที่ผมดูแลอยู่คือคิดครั้งละ 100,000 บาท ครั้งเดียวไม่ได้ผลต้อง3 เดือนถึงได้ผล
3 เดือนไม่ได้บอกว่ากี่ครั้งใช่ไหม
3 ครั้งไงครั้งละแสน3 ครั้งคือต้องมาทำเดือนละครั้งก็เซลล์ก็ยืนขึ้นที่นึงอีกครั้งนึงผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ สงสัยถ้าเขารู้นี่ผมใช้คลินิกผมเจ๊งแน่เลย <laughs> หนึ่งหยดก็สวยแล้วจริงนะผมมึนจริงๆจริงๆนะผมถึงต้องตามมานะครับว่าจริงๆผมก็ทึ่งนะ เพราะถ้าในวิดีโอที่ไปดูนะครับดร.นาธานทำสิ่งเดียวกับที่ผมทำแต่สามารถที่จะเอามาเป็นเซรั่มซึ่งผมไม่ประสบความสำเร็จในการทำเซรั่มผมทำนะ แต่ว่าผมก็ทานแล้วมันก็ไม่ค่อยสดใส ก็ยอมแพ้นะครับว่าไอ้ growth hormone 200 ตัวที่ดร.นาธานค้นพบเนี่ยคงจะเหนือกว่าเราจริงๆและผมทำได้หมดนะครับที่ดร.นาธานผมทำได้หมดเลยนะผมทำเลยผมรู้หมดเลยว่าทำอะไรแต่ผมทำไม่สำเร็จเห็นไหมครับคนเดียวกันนะครับนี่ทำไปเรื่อยๆฉีดมา 3-4 ครั้ง 3-4 แล้วมาฉีดครั้งนึงเอามาไปเรื่อยๆโอเคดีขึ้นไหมครับ อันเดียวกัน ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เราก็น่าจะทาย 2,600 แต่ละคนลองทาดูที่มันเป็นยังไง ถ้ามันจริงก็บอกว่ามันไม่ต้องไปเสียแสนหนึ่งทำไมใช่ไหมครับก็ทำอันนี้ก็สำเร็จจริงไหมครับ
คุณหมอมันต้องถ้าทามันไม่ต้องใช้3 ปี 2006 2007 2008 มันแค่19 วันก็เห็น
นั่นแหละครับนั่นคือผมถึงทึ่งดร.นาธานเลยว่าเขาทำได้ยังไง ใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้วิธีที่ดร.นาธานทำผมก็ทำนะผมไปห้องแลบผมก็เอาผลิตมาแล้วก็มาทามันก็ไม่มีใครทักว่ามันดีขึ้น <laughs> สุดท้ายก็เลยต้องยอมมาแสดงว่าเขาต้องเจออะไรแปลกๆต้องเหนือชั้นจริงๆใช่ไหมครับมันถึงได้ผลเนี่ยเพราะว่าการที่คนเอาไปทาถ้ามันไม่เห็นผลก็ไม่มีใครทาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสินค้าอาหารเสริมซีรั่มมีเป็นร้อยยี่ห้อขายลูพิลิเซนอย่างเดียวก็พอ <laughs> โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคือที่ผมทำเพราะว่าที่ผมคุยได้สะดวกเพราะผมทำได้มา10 ปีแล้ว เพียงแต่ว่าผมก็ยังกินเสียห้องเต้ใช่ไหมมันไม่ได้เจออย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันหลุดออกไปเลยมันเป็นกุญแจดอกเดียว ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วที่จะเปิดประตู ผมมีกุญแจอยู่100 ดอกใช่ไหมฮะแต่ก็ยังยืนตากฝนไขกุญแจอยู่ใช่ไหมฮะพอเราเจอแล้วก็โอเคแล้วก็เราก็ respect เราก็นับถือว่าใช่ เพราะเขาจะน้อยมากนะครับเขาจะใช้น้อยมากใช่ไหมฮะใช้ telomere complex กับ growth factor ที่ product ของบริษัทจะน้อยมากนะครับแต่ว่าก็คือว่าเป็นกุญแจดอกเดียว
อย่างนั้นตอนนี้ Stem Cell เนี่ยออกมาหลายบริษัท อย่างที่อาจารย์บอกมีทั้งผลไม้มีทั้งลบ
หมด
นู่นนี่นั่น
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยของเราสิ่งที่โดดเด่นที่สุด แล้ว
growth factor 200 ชนิด
โอเค ใช้คำว่า growth factor 200 ชนิด
200 บวก เป็นตัวเดียวที่ทำ เป็นตัวเดียวที่ทำเหมือนกับที่ผมทำในห้องปฏิบัติการ ก็อันเดียวกันที่ผมทำก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ผมไม่สามารถทำมาเป็นครีมผมทำนะแต่มันไม่สำเร็จ เข้าใจไหมครับ <laughs> แต่ว่าทำเป็นแต่ไม่ได้หรอกผมทำได้แต่ให้ทำทาหน้าได้ผลเนี่ยมันไม่ได้ผลผมทำมาตั้ง 2-3 ปีแล้ว Growth Factor ทำอะไรแต่มันไม่สำเร็จ
สรุปว่าจุดโดดเด่นของเราคือ Growth Factor 200 บวกเนี่ย
Growth Factor 200 บวก 200 บวก
มันมีข้อดีที่แบบโดดเด่นกว่าอย่างอื่นยังไงบ้าง
ก็คนอื่นเขาไม่มี เขาทำไม่ได้ใช่ไหมฮะ